เอไอเทคโนโลยีเป็นของดีนะครับโดยว่าอย่างยิ่งกันมาถึงยุคเอเจนทีฟเอไอและลงเกณฑ์โมเดลอย่างที่เราเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะเพราะมันจะช่วยอะไรต่างได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าไอสิ่ที่มันทําให้ AI กลายเป็นที่มาของฟองระบบก็คือครับก็คือบริษัทผู้ประกอบการ AI ไงนะซึ่งมีมูลค่าของ Market c a p มีการเพิ่มขึ้นของไอมาเก็ตแชปมีการเพิ่มขึ้นของการแสวงหาแคปเทอรเกนเนี่ยอย่างเยอะแยะมากมาย และเกิดความไม่สมดุล AI โดยตัวมันเองมันไม่ได้เป็นตัวก่อฟองสบูบุผู้ประกอบการธุรกิจ AI ต่างหากที่ดําเนินโมเดลธุรกิจในขนาดนี้ถ้าเผื่อว่าคุณต้องการให้มันสมความสมดุลร่วงดีมานต์ถ้าไพเบรคกับอดีมานเบรคเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคุณจะต้องไม่ทำให้สรกิจโลกมันเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือการเกิดดีครัลิก คือตอนนี้เราวิเคราะห์ว่า AI มันจะเกิดฟองทบูหรือเปล่าเนี่ยเราวิเคราะห์ค่อนข้างจะผิดคือตัว AI เทวยี่เนี่ยมันไม่มันไม่มัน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 ไม่มันไม่ไม่ไม่เป็นตัวแปรในการนําไปสู่การเกิดฟองทบูหรอก AI เทวยี่เป็นของดีนะครับโดยว่าอย่างยิ่งกันมาถึงยุค AI generative AI และโรงเรียนโมเดลอย่างที่เราเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะเพราะมันจะช่วยอะไรต่างได้เยอะแยะมากมายอ่ามันมีคุณอุปการมากล่ะแต่ว่าไอ้สิ่งที่มัน ทำให้ AI กลายเป็นที่มาของฟองสบู่ก็อื่แล้วก็คือบริษัทผู้ประกอบการ AI ไงนะซึ่งมีมูลค่าของ Market Cap มีมีมีการเพิ่มขึ้นของไอมาเก็ตแคปมีการเพิ่มขึ้นของการสวสรหาแคปเ t a l เกนเอย่างเยอะแยะมากมายและเกิดความไม่สมดุลก็เหมือนกับไอตอนที่เราเกิดไอดอทคอมใครสิ in, นะครับหลังจากที่มันเริ่มเกิดยุค2 G ยุค2อง G มันเกิดในทศวรรษ 1990, ที่1990ใช่ไหมสมยัยบีควินตันนี่นะ ที่เขาเปิดเสรีอินเทอร์เน็ตเปิดอะไรทั้งหลายเนี่ยคาถามมีว่ามันมันไม่ไอการเกิดฟองสบู่ขึ้นมามากมายจนกระทั่งเกิดฟองสบู่ดอทคอมแล้วแตกตัวแล้วสร้างความเสียหายมากเนี่ยมันไม่ได้เจอเกิดจากความผิดของสองจีนะเป็นความผิดของอะไรครับของการบริหารจัดการของบริษั Hi Tech ทไฮเทคต่างหากต่างหากที่คุณทําทาให้ไอไอไอ,ไอดัชนีแร็คแตเนี่ยมันพุ่งทะยานขึ้นไปเป็นไม่รู้กี่เท่าตัวนี่นะในเวลาอันรวดเร็ว ใช่ไหมครับแล้วมันก็เกิดเกิดสมบัติเพราะว่าการปองการปองพองของบริษัทประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องไอทีหรือเหมือนกับการปองพองของบุญค่ามาเก็ตแของบริษัทที่ประกอบการในธุรกิจเกี่ยวกับเกี่ยวกับเจนเนอติฟ AI ในขนานี้เจนก็ต้องแยกแยะให้ออกบอกว่าความจริงแล้เวเนี่ย AI โดยตัวมันเองมันไม่ได้เป็นตัวก่อฟองสบู่ค่ะผู้ประกอบการธุรก,กิจ AI ต่างหากที่ดําเนิน โมเดลธุรกิจในขนาดนี้ยที่เกิดทําให้เกิดความไม่สมดุลทําให้เกิดเกิดแก๊บเกิดช่องว่างระหว่างดีมาซัพพลายอ่าระหว่างไออาการลงทุนด้านเอไอกับกับไอตลาดเอไอที่มันจะตามมาในอนาคตเนี่ยนะฮะถ้ามันสมดุลมันแ a t ชิ่งกันได้ดีเนี่ยมันก็จะพัฒนาของมันต่อไปได้เรื่อยใช่ไหมนะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากฝากให้ให,ใ,หให้ให้คิดคือเราต้องคิดคิดคิด,คดอ่าอ่า ต,ต้องตีโจทย์ให้มันให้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 มันถูกจุดเราเราถึงรื่องวิเคราะห์ได้อย่างอย่างอย่างถูกฝาถูกตัวเพื่อมาขิดนะครับค่ะแล้วเขาที่อาจารย์มองเห็นนะคะการที่ผู้ประกอบการเขาลงทุนมหาศาลนะคะเพื่อคาดหวังกับการเติบโตในอนาคตนะคะขเขาอาจจะเห็นะะหอ,อะไรบางอย่างนะคะเพราะผู้ประกอบการเขาก็น่าจะพอเห็นลูกค,ค้าเห็นดีมานะคะจึงได้ลงทุนกันขนาดนี้เนี่ยมันจะ บอกได้หรือเปล่าว่าคือมันไม่สมดุลหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเล็งเห็นในอนาคตค่ะอาจารย์มันจะชี้วัดยังไงว่าสมดุลไม่สมดุลนะครถ้าเผื่อว่าคุณต้องการให้มันสมการมีสมสมความสมดุลระหว่างดีมานสัพลเบรคกับดีมานเบรกเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคุณจะต้องไม่ทําให้สร่งกิจโลกมันเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือการเกิดดีครับลิกนะครับเพราะเลยครับเพราะยิ่งคุณทําให้เกิดกัน แยกแยกแยกฝกั่งแยกฝ่ายทางด้านเศรษฐกิจนะครับเป็นไงครับมันก็ทําให้พื้นที่การประกอบการทางเศรษฐกิจและสุโจิจของคุณเนี่ยหดสั้นลงไงผมถามเลยทาไมเจนเส้นหัว้อกเดินสายเยอะแยะมากมายไปที่ไหนก็ขายในแบ็กเวลไปที่ไหนก็ขายในทีพเพราะเขารู้ไงว่าการที่เขาไม่สามารถเข้าไปในตลาดชีได้เพราะคําสั่งห้ามของของฝ่ายการเมืองออออฝ่ายเลคูล레이เตอร์ในในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขารู้ไงว่าว่าถ้าเขาไม่ทาอย่างนี้แล้วเนี่ยเขามีปัญหาแน่นอนจะได้แล้วเนี่ยเขาจึงต้องไปทำพาร์เนอร์ชิพกับฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ทั่วทั้งโลกอะ่ะไปญี่ปุ่นก็ขายพวกเนี้นะครับนะไปร่วมมือกับซอฟต์แบง์ไปร่วมมือกับฟูจิซืไม่รู้ื่งกี่ค่ายตัวกี่ค่าย,ายพเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หุขานในในไอจีพียูตัวนี้นะครับแต่ถามมีว่าแล้วพวกนั้นไะซื้อไปแล้วเนี่ย เขาเอาไปประกอบการต่อแล้วมันได้ผลผตอบแทนที่เพียงพอไหมและกีตาร์ต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่าด้านหนึ่งของ AI เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นครีเอเตอร์เป็นผู้สร้างเป็นผู้สร้างแต่อีกด้านหนึ่งมันทำหน้าที่เป็นดิสลอปเตอร์ด้วยเช่นไรครับเช่นตลาดแรงงานอย่างเงี้ยด้านหนึ่งเนี่ยเป็นไงครับ โอ้โหมันไปเคลียร์อะไรเยอะแยะมากบายทําให้เกิดโอ้โหความเปลี่ยนแปลงของวงการทุกวงการเรื่องไอ้นี่นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันทําให้เกิดการว่างงานเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอย่างที่หลายนักเก่าว้มาอาจจะว่างงานถึงสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาไม่เกินสิบปีข้างหน้านี้นะครับนะมันก็จะเกิดเจอเกิดเจอเกิดอะไรครับเกิด job d ด s t r u c t i o n ขณะที่มันเกิดรีเ a t i o n ในในงานใหม่ๆอะไรขึ้นมาบางส่วน และถ้าเผื่อว่าคนจะบนมากมายถูกดิ้นรับมากกว่างานที่ถูกเคียขึ้นมาแล้วเนี่ย,ม,ย,ยมันจะกระทบดรอดีมาน์ของคุณมหมดีมานที่มารอรองรับกับไอ้ไอเรื่อง AI ที่คุณลงทุนไปเยอะแยะมากมายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอาา้ Data Center เ,เนี่ยหรือไม่แต่ Data Center เ,เ,เองเนี่ยกว่าคุณจะลงทุนตั้งวันนี้อีก3-4ปีกว่ามันจะเสร็จเนี่ย ไอ้ไทม์แลบแบบนี้มันจะมีเทคโนโลยีตัวใหม่ๆขึ้นมาเพื่อเพื่อ,เพ,อเพื่อมาดิสรับดิสดัต้าเซนเ,เตอร์ของคุณต่อไหมเช่นการสื่อสารทางอวกาศอย่างเงี้ยทางสเปซอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าชาติมามนาเน,นี่ยมันแข่งขันกันเรื่องสเปซเนี่ยเข้มข้นขนาดไหนเดี๋ยวยิ่งระหว่างอเมริกากับจีนใช่ไหมครับจะนั้นแล้วคุณลงทุนไปเยอะแยะมากบายอะไรต่างๆเยอะมาใหมยมันไม่ใช่เฉพาะปัญหาเรื่องเรื่องพลังงานนะ บางคนออกมาพูดบอกว่าโอ้ oh, ตอนเนี้ปัญหาเรื่อง Data Center เนี่ยเป็นปัญหาจากพลังงานไม่เพียงพอเพราะว่าไอไอ้ G P U เนี่ยมันใช้พลังงานเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับนะอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกที่มันเป็นโลกที่สร้าง,งศักยภาพของการคิดค้นใหม่ๆขึ้นมาอย่างอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะมีไอ้ดิฟซิกเอฟเฟกเนี่ยเกิดขึ้นใหม่ๆได้ไหมนะครับเพราะอะไรครับเพราะเรารู้แล้วว่าบางชาติอย่างจีนขนาดนี้โอ้โหคนมันเป็นพันล้านคนนะไอ้นักวิทยา,าศาสตร์สายสเตมเนี่ยมันมีไม่รู้กี่ล้านคนและตอนนี้เป็นไงครับตอนนี้ก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือนะคก็คือคิทโลยีใหม่ๆค่ะ และตอนนี้นะสิ่งที่กีตา้าต้อง,ตงช่วยผมสังเกตด้วยก็คืออะไรครับตอนนี้มันมีสตาร์ทอัพที่มันบ่มเพาะเรื่องใหม่ๆทางด้านเทคโนโยีนะและบ,บ่มเพาะขึ้นมาได้ถึงขนาดหนึ่งแล้วมันขายต่อฮะไปขายให้บริษัทใหญ่ๆเนี่ยไปเอาไปเอาไปพัฒนาต่อค่ะจั์นะครับแล้วตัวเองก็ไปครับนอกจากคุณ คุณได้รายได้จากการขายอันนั้นไปแล้วเนี่ยคุณยังอะไรคุณยังมีส่วนเข้าไปร่วมทุนด้วยซึ่งเกิดขึ้นมากในขณนะนี้คืออุตสาหกรรมยาอย่างในจีเนี่ยขณะนี้เขาเขาคิดอสารยาตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมาเช่นสารรักษามะเร็งแต่ถ้าอย่างอาจจะไม่อย่างทีนไม่ได้ไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่เพราะจำนวนมากมันมาจากพวกสตาร์ทอัพไงยังไงครับเขาว่าขายริษัทยายกษงใหญ่ต่อไปพัฒนาต่อโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเปื่อคุณทําสําเร็จเนี่ยและขายได้แล้วคุณต้องแบ่งกำไรให้เขากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ไอ้น,นี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในชีนในขณะนี้และคําถามคือก็คือว่าอะไรครับมันก็จะเกิดกระบวนการดิสลอฟชั่นอย่างมากมายเลยอย่างต่อเนื่องและอย่างยังมีพลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นแล้วบริษัทเทคโนโลยีที่ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่คิดว่าตัวเอง <laughs> ยิ่งใหญ่เลยออะขนาดเนี้ยคุณังมีการถูกดิสลอฟได้ไหมในอนาคตนะ่ะอันเนี้ยผมอยากให,ให้ให้ไปช่วยช่วยคิดต่ออันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องควอนตัมคอมพิวติ้งอะไรทั้งหลายนะฮะ ซึ่งคงจะตามมาในอนาคตนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่อนาคตอันใกล้ก็ตามเนี่ยนะครับนะค่ะแล้วแบบนี้มันจะสะท้อนออกมาผ่านทางระบบการเงินหรือว่าตัวของสกุลเงินของสหรัฐไหมคะอาจารย์คะอย่างเงินดอลลาร์ถ้าจากระบบการเงินที่ดูมีเห็นมีผลนะคะแต่ว่าคือถ้ามันมีการบิดเบือนมากๆเนี่ยมันก็จะแสดงออกทางฝั่งตลาดเงินได้ไหมคะอาจารย์คะแน่นอนเลยนะในสุดแล้วเป็นครับ คุณใช่ลมปากไปเรื่อยๆเ,เนี่ยมันถามมากคุณจะากลายเป็นผ้าร่วงได้ไหมก็คือมีศักความศักดิ์สิทธิ์ของลมปากอย่างไม่มีที่สิ้นสุดใช้วาทะใช้แรงต่างบริหารตลาดเงินตลาดหุ้นอย่างที่เป็นอยู่ขนาดนี้ยนะครับปั๊วยือ่นอีกสภาพหนึ่งมันก็นเริ่มมันก็จะเริ่มแป๊กนะฮะแล้วเมื่อเริ่มแป๊กแลวขณะที่คุณทําลายไอ้กลไกของหลักประกาศทางเศรษฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินการทัขงของคุณกด็ดีที่เราเรียกว่านโยบาย,จยิจภมา,ภาพาไปแล้วเนี่ยนะฮะ แล้คุณจะมีเครื่องมืออะไรมาบริหารจัดการต่อและไอ้นี่มันจะดิสเครดิตคุณรู้ว่าเพิ่มเครดิตให้คุณในแง่ของการที่คุณเป็นเมืองหลวงของโลกทุนนิยมโลกแต่าดวิจัยมันถือว่าไปเลยครับมันเป็น global center of capitalism ใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะทุกอย่างมันดิสทอนหมดในขนาดนี้เราก็เห็นเลยไม่ดิสทอนระหว่างประเทศอย่างเดียวนะครับเช่นไปเก็บภาษีไอ้ลีลีทโปโคทาลีฟ่อดี ไปใช้ดวบายเรื่องของการซัพพลายเดยเยอะแยะมากมายและอเมริกาขนาดนี้มันเริ่มเป็นอะไรครับมันเริ่มมีความเป็นสเตจแครปบริลิซึมอย่างชัดเจนก็คือรัฐพยายามเข้าไปถือหุ้นในกิจการต่างๆเช่นเข้าไปถือหุ้นอินเทลไปถือหุ้นไอแอปพลิเมนเทียลเอ็มพีแมทเทียลใช่ไหมครับที่ทำไอเรื่องแร่เอิร์ดนี่นะฮะไปถือหุ้นเแอปพลิเมนเทียลสิบห้าเปอร์เซ็นไปถืออินเทลสิบเปอร์เซ็นเป็นไงครับ พอคุณเลื่อนไปถือขึ้นปุ๊บตอนเนี้ยบรรดาฟันเมนเจอร์บรรดาบรรดาผู้จัดการกองทุนในอเมริกาเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรในการทำฟันฟันแมนจเมนต์ของเขาครับกีตาร์ครับแล้วมาช่วยยิดช่วยรีคอร์หน่อยเขาใช่เลยครับเขารู้ว <Pent> ่าซ้ำกำลังจะไปแซกแซงบริษัทไหนไงใช่เลยครับพอเข้าไปซื้ออินเทลสิบเปอร์เซ็นต์ รประมาณสักใกล้ๆเก้าพันล้านเหรียญนะครับมันก็คือแปลมาจากไอ้เงินให้ความช่วยเหลือของของโจไบเดนแหละและ้วทำไมเขาไปถือหุ้นแทนแล้วก็ไปดึงเอาใครครับดึงเอาเ็นเซนหัวมาถือหุ้นอีก5้าพันล้านเหรียญในอินเทลเป็นไงครับหุ้นอินเทมันดีทันทีในวันเดียวแบบแปดเก้าสซนะครับแล้วพอกระทรวงการอาหงของอเมริกาเนี่ยไปถือหุ้นไอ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 เอ็ เอ็มพ uh, ีแมทเทอร์เนียลเนี่ยครับที่ทำนายเอิร์ดเนี่ยยังไงครับคุณมันดือ้อทีเดียวเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแล้วปีนี้แล้วเนี่ยถามเธอว่าบรรดาเฟอร์มันเจอร์ใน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 อเมริกาหรือไม่แต่ในโลกเองนี่แหละครับคุณจะใช้ AI เทรดได้ได้อีกต่อไปเหมือนเดิมไหมถึงแม้คุณจะมี AI ที่ฉลาดมากขึ้นอย่างมากมายก็ตามเนี่ยใช่ไหมอันนี้คืออะไรครับนี่คือการดิสทอร์นอีโคโนมิกทั้งสัมพันธ์ในสหรัฐอเมริกา และการทําให้กลไกของโลบวทุนนิยมที่มันควรจะเป็นเนี่ยนะฮะที่มันสร้างอเมริกาขึ้นมาเนี่ยถูกบิดเบือนและแม้แต่ค่อยๆถูกบ่นซอ้อและทําลายไปเรื่อยๆนะครับและในสุดเองครับแต่ที่อื่นเขาไม่ได้รอคุณไงอย่างตอนนี้อย่างอย่างประเทศที่ไปคุณร่ายกับอเมริกาเขารอคุณไหมอย่างจีนอย่างเงี้ยถ้ากีตามองดูให้ลึกๆแล้วนะครับขนาดเนี้ทรัมป์พยายามเรียนแบบจีนนะครับ ก็คือทําให้บทบาทของกิจการต่างๆมันมีความเป็นรัฐวิสาหกิจเติมมากขึ้นถึงแม้ว่ารัฐยังไม่ได้ถือหุ้นใหญ่นะครับแต่ว่าคุณถือหุ้นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะมากแล้วในในในกระบวนการการถือหุ้นเนี่ยนะฮะนะครับคนะ่ะนะคุณก็สามารถตั้งกรรมการบอร์ดไม่รู้เออจะเข้าไปบริหารจัดการในบอร์ดของของของบริษัทได้อยู่แล้วใช่ไหมครับนะอะไรต่างใช่ไหมครับแล้วก็มีอำนาจรัฐเข้าไปเกี่ยวพันด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นถ้ามีอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเองครับ เลี้ยายาวแล้วเนี่ยไอ้คนนี้มันเล่นหุ้นแบบ value investor มันจะไอ้พวก V I มันยังยังจะมันจะน่าจะเพิ่มมากขึ้นรว้ลดน้อยลงลงครับกีตาร์ครับเราไปด้วยกันคิดคุณกล้าถือหุ้นอเมริกาย,ยาวไหมถ้ามันเป็นอย่างนี้